ไป
ได้ข่าวว่าเครียดมากถึงขั้นต้องปรึกษาจิตแพทย์
เออ
อ๋อคือตอนที่เห็นบทเรื่องนี้ค่ะมัน คือตัวละครนะคะมีโรคมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับอาการทางจิตใจอะค่ะแล้วก็ตอนนั้นไม่ได้อยากแบบเล่นไปโดยที่จินตนาการนะว่า ตัวละครเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วเขาเกิดแบบความเครียดนี้เพราะอะไรแล้วเขาจะมีผล มันจะเอฟเฟกต์ยังไงต่อร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าไปเจอจิตแพทย์ดีกว่า
เป็นการไปหาความรู้หาข้อมูลอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะพี่โด
ใช่ค่ะก็ช่วงแรกก็เป็นการไปปรึกษาตัวละครนี่แหละ
อ่า
แต่พอเจอไปเจอมาก็เริ่มปรึกษาตัวเอง
กลายเป็นรักษาไปแล้วจาก
รักษาตัว
ใช่
ปรึกษาเป็น
เองเลย
คือจริงๆต้องบอกว่าการที่เราไปเจอ
รักษา อืม
psychologist อะค่ะคือนักจิตบำบัดเนี่ยมันมองว่ามันไม่ใช่เป็นการที่แบบเราจะต้องป่วยหรือว่าไม่สบายนะคะ
ค่ะ เออเออเป็นเรื่องปกติเลย
ใช่มันเป็นเรื่องที่เราว่าทุกคนเนี่ยมันจะมีภาวะความเครียดที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยคือจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการที่ไปปรึกษาตัวละครเลยแบบเอาบทไปคุยกันไปถามเขาว่า
อืม
ทำไม คนที่มีภาวะทางอารมณ์หรือว่าทางจิตใจแบบเนี้ยเขาจะมีผลอะไรต่อร่างกายแล้วเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรเงี้ยคุยไปคุยมารู้สึกว่าสนุกการที่เราแบบได้เข้าใจเหมือนแบบลักษณะของคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชายตอนนั้นที่พี่โดไปบำบัดมันมีแบบอาการยังไงรู้สึกว่าเอ้ยเปลี่ยน
เราไม่ได้ไปบำบัด
ไปเป็นหาคุณหมอดีกว่ามันเป็นยังไงคะที่พี่โดบอก
เขาเรียกว่า ก็คือมันเริ่มจากเราไปเจอเขาก็ปรึกษาเรื่องตัวละครใช่ไหมคะแล้วก็พอคุยไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วการคุยกับจิตแพทย์เนี่ยเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะบางทีเราเรื่องบางเรื่องอาจจะแบบ
อ่า เออ
เรียกอะไรอ่ะคิดคนเดียวมันอาจจะไม่ได้รอบด้านใช่แล้วก็พอได้เจอก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างเขาก็ช่วยเคลียร์ความเครียดความกังวลอะไรอย่างเงี้ยในจิตใจของเราได้อะไรเงี้ย
อ่า
สามี
แต่มันไม่ได้เป็นแบบว่า
แต่ไม่ได้แบบมีอาการมีอะไรถึงไปหาอะไรเงี้ยอ๋อ
ไม่
โอเค
ได้เป็นก็คือจริงๆอะอยากไปเจอเพราะว่าไม่อยากจะสมมุติ
อืม
ในการแสดงอยากจะแบบเข้าใจจริงๆว่าคนที่มีภาวะ PTSD อ่ะเป็นยังไงใช่
แล้วสามีเครียดตามไหม
เขาไม่เครียดค่ะเขาเป็นคนแบบว่าชอบสนับสนุนอยู่แล้วเขาจะเป็นแบบว่า เราทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ support
เออเขาก็จับมาถ่าย
ใช่
TikTok อย่างเดียวเนาะวันๆ
ใช่อันนี้จะทำให้เราเครียดจริงๆอันนี้ก็ถามจิตแพทย์เหมือนกันนะคะ
หรอ ปรึกษาเลยเหรอคะ
ว่าเราจะรับมือกับสิ่งนี้ยังไง
ทำไม TikTok ล่ะคะพี่โด
ไม่ก็แบบก็คือจริงๆแล้วมันก็แบบบางทีเรื่องบางเรื่องอ่ะเราคนเราบางทีมันโกรธอย่างทะเลาะกันได้ง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็แบบลองถามว่าแล้วแบบเนี้ยเราจะรับมือยังไงคือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานใช่ไหมเราก็ทำอะไรพวกนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณตามเนี่ยเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะสนุกบางทีเราก็รู้สึกว่ามันกดดันเราว่าเราต้องมีตารางในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้
เออ อืม เออ
ค่ะ
ยก็เลยบอกว่ามีบ้างว่าเอ๊ะต้องอธิบายเขายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีถาม
ก็สรุปได้คำตอบจากคุณหมอมา
ก็มีค่ะจริงๆแล้วก็คือเอาจริงๆตอนนั้นไม่คิดเลยนะว่าวันหนึ่งตัวเองจะทำคอนเทนต์ออนไลน์ขนาดเนี้ย
ค่ะ
อืม
ไม่เคยคิดเลยมาก่อนแล้วก็ ตอนนี้ไม่ได้ว่ารับไม่ได้นะรู้สึกว่าสนุกแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เราแบบ ได้ใกล้กับ ผู้ชมของเรามากขึ้นนะคะแล้วก็มันก็จะมีหลายๆคอมเมนต์นะที่แบบว่าส่งมาว่าแบบไม่เคยเห็นโดนัทในมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันสนุกและอีกอย่างหนึ่งคืออย่างปีนี้โดนัทไม่ได้พอปิดกล้องสาธุไปโดนัทก็ไม่ได้เล่นอะไรอีกใช่ป่ะ
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่ามันเหมือนเราได้ยังได้แสดงตลอดเวลามันก็ไม่ทำให้เราแบบว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ก็มีบางวันที่เล่นแล้วไม่ดีขนาดแค่เป็นคลิปอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบ วันนี้เล่นไม่ดี
อันนี้ไม่ติดความเป็น perfectionist แม่พี่โด
เป็นแต่ ว่าไปตอนนี้คนในโซเชียลก็จะ มีบ้างมาคอมเมนต์ว่า อยากให้ดูแลใส่ใจกันอย่าวีนสามีมากเราก็เริ่ม
อ๋อ
สงสัยฉันเล่นดีไป
<laughs> คนอิน
คนก็จะเริ่มอินอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะก็มันก็จะมีแบบมีหลากหลายอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นเรื่องแรกนะที่พี่โดต้องไปพบกับจิตแพทย์เลย
แต่ จริงๆมันไปปรึกษา
ที่แบบเป็นจริงเป็นจัง
อืม
ใช่อย่างที่บอกว่าโดนัทไม่อยากแบบสมมุติอะอีกแล้วแล้วก็จริงๆอะค่ะเวลาคือต้องบอกว่าโดนัทอะมันคือได้เล่นบทที่มันมีความซับซ้อนทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครตัวนั้นโดยที่เรายังสุขภาพดีอยู่เราก็เลยต้องเหมือนต้องหาทางแล้วพอมันปฏิเสธไม่ได้ว่าพอเรายิ่งแบบ
อืม
อายุมากขึ้นอย่างเงี้ยมันรู้สึกปวดใจนะคะว่าเวลาที่ต้องเล่นเป็นคนไม่ดีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบหรือว่าเป็นคนที่แบบ อารมณ์อ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยเราก็พบว่าจริงๆแล้วมันเป็นทางออกที่ดีมากๆคือตอนที่ถ่ายอะค่ะนัดแบบ
อืม อืม
สามารถเข้าใจตัวละครได้โดยที่แบบ ไม่ต้องจินตนาการไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไป ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หลายคนก็บอกว่าโอ้โหเป็นถึงระดับคุณโดนัทยังต้องไปแบบหาจิตแพทย์เลยเหรอ
อืม
มันตรงนั้นว่าทุกหลายคนทำนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราโชคดีว่าเราได้ดูคอนเทนต์ที่มันหลากหลายทั้งจากในไทยแล้วก็จากทั่วโลกเรามีแบบแพลตฟอร์มเข้ามาที่เมืองไทยเยอะมากเลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้
อืม
acting อ่ะ ยากกว่าแต่ก่อนอีก
อืม
แล้วก็เราก็เป็นสายแบบ จริงจังอยู่แล้วอะเรารู้สึกว่าพอเวลาที่เราอยากจะเราจะทำอะไรอันนึงเราก็อยากให้มันแบบ
อืม
อยากให้มันดีอะค่ะ
มันจะลดลงจากการแบบไม่เล่น TikTok น้อยลงไหมคะจากสลี
ยังไม่ได้ถามคุณหมอเนี่ย
เออ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปถามก่อนคืองาน TikTok วันนั้นไม่ได้เครียดนะคะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าสนุก
ไม่เครียดจริงเนาะ
ทำได้ ไม่เครียดจริงๆแต่ว่า
เออ
แต่ถ้าไม่ดีก็ถ่ายใหม่
จะ ใช่ไม่ได้ถ่ายใหม่ เวลาที่เล่นดีแล้วคนดูแล้วเชื่อเกินไปก็จะแบบเอ๊ะฉันทำอะไรผิด
เออ
หรือฉันทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เครียดแบบรู้สึกว่าสนุกดีที่แบบ
มันจะมีผลกับการรับงานเรื่องต่อๆไปของพี่โดไหม
จริงๆปีนี้พักอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็ ปีที่แล้วอ่ะยาวมาทาง เวียนว่ายแล้วก็มีต่อ ซีรีส์ Sweet Dream ของบีบีวันนี้บีบีมาด้วยทางช่องโมโนนะคะอันนั้นก็เครียด
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ทั้งสองโปรเจกต์เนี้ยที่มันต่อกันนะเป็นเรื่องที่เราเอาไปคุยกับจิตแพทย์พอดี
อ๋อ
ใช่แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ต่อ หนังเราก็ต่อสาธุอีกเนี่ยมันเหมือนมันไม่ได้หยุดเลยอย่างปีนี้เราก็รู้ตัวค่ะว่าเอ้ยเราอาจจะต้องแบบเบาลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่า เวลา คนชวนไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นบทง่ายๆเป็นก็พยายามเล่นตลกให้ทุกคนดู
เออ
ใน TikTok
พี่โด
แต่คนไม่คูณคนตลกเหมือนพี่โดน
ไม่รู้สำเร็จไหม คนไม่ชูดิฉันเลยดิฉันงงมาก
เออ เจ้าคนติดภาพเราไปแล้วว่าต้องเล่นบทแบบหนัก
มีเรื่องนึงเพิ่งติดต่อมาแล้วบทแบบไม่ซับซ้อนเลยเราดีใจมากอยากจะเล่นในทันที
ๆเออ
แต่
แล้วพอเราบอกว่าเราสนใจเขาก็บอกว่าอุ้ยเดี๋ยวขอแก้บท
อืม
ให้ซับซ้อน
ไอ้ยากขึ้น
<laughs>
ดิฉันก็เลยแบบว่า
คือมันเป็นที่ใครเป็นที่บท
เอา
เออ
หรือเป็นที่ตัวพี่โด
มันเป็นที่มาตรฐานหรือเปล่าพี่โดมาตรฐาน
ไม่มันอาจจะเป็นว่าเราอาจจะเป็นว่าคนแบบ คนรู้สึก ว่า
โดนัทเล่นต้องซับซ้อน
เห็นเราในบท
เออ
ที่ซับซ้อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ซับซ้อนในโซเชียลมีเดีย
อ่ะ ค่ะ อย่างล่าสุดสาธุสอง
ค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเปลี่ยนบทกระเจิงไหมครับ
ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ
ใช่ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไร
มีการลือไหมครับพี่
ไม่ได้คือเป็นเราปิดกล้องไปแล้วค่ะก็จะได้ชมตามที่
อ๋อ
เราถ่าย
เออ
อ่า
ใช่ เรา
หลายคน หลายคนได้ยินว่าแบบเกิดการแบบลือเกิดขึ้นว่าให้ตาม
หรือบทอะไรอย่างเงี้ยให้ทันสถานการณ์
ตามสถานการณ์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะตามไม่ทันเพราะว่าสถานการณ์จริงมันอัปเดตทุกวัน
เออ
หรือว่าในเรื่องนั้นยิ่งกว่านี้
บอกไม่ได้จริง
โอ้โห
เออ
เรื่องนี้พี่เอ๋พูดไม่ได้
เออแต่ว่า
ก็อยากให้ฝากให้ติดตามชมกันดีกว่าเพราะจริงๆตรงนั้นว่ามัน ดูนะว่าสาธุเขามีวิธีการเล่าของเขา
ค่ะ
เขามีเรื่องที่เขาเล่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้แบบไปเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างที่บอกมันอัปเดตทุกวัน
อืม
สไตล์การทำงาน
แต่ว่าในส่วนที่ถ่ายทำไปแล้วนี่คือเป็นยังไงครับพี่โดมันมีความคาบเกี่ยวคล้ายคลึงคนตีความอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อย่าง
บอกไม่ได้
บอกไปปาก
อ๋อบอก
ถ้าถูกปรับต้องหารกันนะ
สั่นอยู่ เดี๋ยวโดนปรับ
อ๋อเหรออ๋อมีเซ็นสัญญาเนอะลืม
บอกไม่ได้
อ่ะแล้วถามว่าท่านนายกในเรื่องทำงานหนักไหมครับ
รับบทเป็นสจ
อ๋อสจ
อ่าอ๋อเป็นนักการเมืองจังหวัด
นายกเล็ก
พูดอะไรมากไม่ได้จริงๆก็อยากจะฝากให้ติดตามกันแล้วดีใจนะเพราะว่ามันว่าปีนี้มันเป็นปีที่คอนเทนต์ไทยมันแบบมันคึกคักมากอ่ะ
ค่ะ
อืม
มันทั้งซีรีส์ทั้งหนัง แล้วก็หรืออย่างล่าสุดเราก็มีหนังอาร์ตที่มันสามารถ cross over ไปสู่โลก mass ได้อย่าง ผีใช้ได้ค่ะรู้สึกว่ามันเป็นปีที่แบบคอนเทนต์ไทยมันสนุกก็อยากจะฝากให้ติดตามกันสาธุสิ้นดี
เออหลายคนคาดหวังการรอกับการกลับมาภาคนี้ของสาธุมากเลยพี่โดมเนาะ
ใช่ได้
คนถามเยอะไหมคะ
นักข่าวพยายามจะ
<laughs> ส่วนมากจะเป็นนักข่าว
ก็เลยอยากจะบอกว่าเวลาที่โดน
จะเอาความลับ
คนโดนปรับ
หารกัน
คนโดนปรับ
อาจ
จับมือหน่อยคนนี้นะ
จะเป็น
คนโดนปรับ
อาจจะเป็นส่วนในการยืมพี่โดก่อน
มา ก็โดนัทอย่างที่บอกดีใจว่าคอนเทนต์ไทยปีนี้มันแบบมันตื่นเต้นอ่ะมันมีอะไรที่แบบเอ้ยคนรอดูอะไรอย่างเงี้ยหรือตัวเราเองอ่ะเราก็ดูคอนเทนต์ไทยมากขึ้นมันสนุกมันแบบโดนัทว่ามันเป็นปีที่ถึงแม้ว่าทีวีจะผลิตน้อยลง
อืม
หนังอาจจะแบบรายได้เฉลี่ย
อืม
แต่ว่าคอนเทนต์ไทยอ่ะ มันสนุกอ่ะมันดูแล้วมันแบบตบขามันแบบ
อืม
มันดีอ่ะมันแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะฝากให้เชียร์คอนเทนต์ไทยกันค่ะ เดี๋ยวตอนเล่าได้จะเล่าให้ฟัง
เออ
นะ
แต่งานพี่โดยังแน่นอยู่ในขณะที่แบบผู้อื่นยังน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ตกงานดิฉันตกงาน
เพราะพี่พักไงครับพี่โด
ปี
ปี
พัก
นี้ค่ะ
นี้พัก
เอง
ไม่จริงๆก็ทำเป็นผู้บอกเองว่าพักแต่ก็
ก็รับอยู่
ไม่ได้มีปีนี้ไม่ได้มีจริงค่ะก็เรานับว่ามันเป็นปีที่ยากสำหรับคนแต่โดนัทก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปแหละก็นี่ไงโดนัทก็เลยมารับบทนักแสดงในโซเชียลมีเดีย
อืม อืม อ่า
ก็ฝากช่องตามโดนัทด้วยนะคะ
เออ
เออ
ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณสามีด้วยวันนี้ลงคลิปใหม่นะคะ
อ่า
เอ อ
เล่นละครคุณธรรมกับสามีไปก่อน
ใช่แล้วก็ที่เห็นว่าแบบเป็นคนขี้วีนสามีแล้วมันเป็นแค่บทบาทหนึ่ง
ใช่ อันนี้การันตีว่าแค่บทบาทในนั้นใช่ไหม
เออ
ชีวิตจริงก็น้อยกว่านั้นครึ่งนึง
คุณสามีมีแอบเคืองไหมเวลาเราเล่นเล่นเหมือนจริงกับพี่โดแบบว่าเอ๊ะนี่จริงหรือหลอกหรือเล่น
น้อยกว่านั้น เขาจะชอบหัวเราะ เขาชอบหัวเราะ เขาจะรู้สึกว่าแบบเวลาที่เราเล่นกวนเขาอ่ะ
อ๋อ
อ่า
มันแบบทำไมต้องน่ากวนอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องแกล้ง
เออ ไม่ แล้วบทเหวี่ยงสามีใครยัดเยียดให้เขาหรือว่าเรา
เขาค่ะ
<laughs>
ให้เขาเล่นเป็นบทคนใจร้ายเขาก็ไม่ทำ
อ๋อ
เขาก็แบบว่าไม่ได้เขาต้องเป็นคนหล่อ
อ๋อ
เขาต้องแบบรับบทพ่อ แต่จริงๆแล้วมันก็นั่นแหละมันถ้าคนที่ดูคอนเทนต์เราจะรู้ว่าในเรื่องเราจะเล่นเป็นบทสามีจริงๆแล้วมันเหมือนอะไรกิจกรรมผู้ชายหรือแบบอันเนี้ยมันน่าจะเป็นผู้ชายทำมันจะเป็นคนนั้นทำตามจะสลับกัน
พี่โดวกมาเรื่องวงการภาพยนตร์ละครซีรีส์หน่อยเป็นยังไงบ้างเราในฐานะเป็นนักแสดงผู้จัดผู้กำกับอะไรเงี้ยมันกระทบกับ
เออ
พี่โดมากน้อยขนาดไหน
มันก็มีส่วนที่กระทบนะคะแล้วว่ามันก็มีส่วนที่ โดนัทว่ามันก็มีส่วนที่แบบมันไปได้
อืม
คือโดนัทว่าช่วงแรกทุกคนอาจจะยังตั้งตัวไม่ทันนะคะตอนนี้โดนัทว่าทุกคนก็ปรับตัว
อืมอืม
อืม
แหละแล้วก็จริงๆกิจกรรมในด้านหนังละคร ซีรีส์อะไรเนี่ย
อืม
เยอะมากมีแบบหลากหลายมากแล้วก็มีไปกระจายทั่วประเทศนะคะก็ มันอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงแต่ก็เชื่อว่ามัน ยังไปได้อยู่เราไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ๊ยถอดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคอย่างตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็
อืม
หาอะไรทำเอง
เอออย่างดาราบางคนต้องแบบลดค่าตัวตัวเองเพื่อที่จะได้ให้งานงานหนึ่งมาอะไรเงี้ยพี่โดมองยังไงบ้าง
อันนี้เราไม่พูดไม่ออกความเห็นได้ไหมมันเรื่องของคนอื่นเนาะ
อืม อืมอืม
อืม โอเคครับขอบคุณค่ะพี่โด
ใช่ ฝากเชียร์หนังด้วยนะขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมาก